献给旅行者三百六十五日สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่เก้าธันวาคม คำสารภาพจากใจจริง ควรรู้ว่าพุทธวิถีครอบคลุมไปทั่วความว่างเปล่า สัจธรรมเติมเต็มธรรมธาตุ ธรรมธาตุทั้งปวงล้วนเป็นของเรา แต่บนอนิจจังแห่งรูปลักษณ์นั้น ทั้งหมดทั้งมวลล้วนไม่ใช่ของเรา จงอย่าอาลัยอาวรณ์ต่อโลกให้มาก ถึงแม้พระพุทธศาสนาแนวมนุษยนิยมจะไม่ละทิ้งโลก แต่เปรียบดั่งหุ่นไม้มองบุปผาทัศนาวิหก จงอย่าใส่ใจแยกแยะให้มากจนเกินไป ตลอดชีวิตอาตมา ยึดเอาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแนวมนุษยนิยม เป็นปณิธาน สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัส สิ่งที่ผู้คนต้องการ สิ่งที่ชำระให้บริสุทธิ์ สิ่งที่เป็นกุศลงดงาม คำสอนใดๆที่มีส่วนช่วยพัฒนาชีวิตที่เป็นสุข ล้วนคือพระพุทธศาสนาแนวมนุษยนิยม ความทุกข์จะต้องมองว่าคือพลังที่เป็นปัจจัยเกื้อหนุน ความไม่แน่นอนไม่ได้กำหนดไว้ตายตัว สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในอนาคตของพวกเราได้ กระตุ้นให้ความงดงามในชีวิตนั้นเพิ่มพูน ความว่างไม่ใช่สิ้นไร้ ความว่างสร้างการมี ต้องว่างก่อนถึงจะมี ชีวิตของอาตมาไม่มีอะไรสักอย่าง มิใช่ว่าความว่างที่แท้จริงก่อกำเนิดการมีอันวิเศษดอกหรือ พระมหาเถราจารย์เจี้ยนเจิ้น ท่านผู้อาวุโสผู้เป็นคนบ้านเดียวกับอาตมา ต้องผ่านอุปสรรคยากลำบากนานับประการในการไปเผยแผ่ศาสนาและวัฒนธรรมที่ประเทศญี่ปุ่น ขณะที่ท่านมีอายุมากถึง เจ็ดสิบห้า ปีนั้น ท่านรู้ตนเองดีว่าไม่มีโอกาสเดินทางกลับบ้านเกิดอีกแล้ว จึงเขียนปัจฉิมพจน์ความว่า ล้วนต่างถิ่นเทือกเขาและธารา สุริยันจันทรา ฟ้าเดียวกัน ฝากความหวังพุทธบุตรทั้งมวลนั้น จงร่วมกันผูกวาสนาวันหน้าเอ่ย ในกระแสชีวิตของมนุษย์นั้น เป็นดังลำน้ำสายใหญ่ที่ไหลไปสู่ตะวันออก จะต้องมีวันหนึ่งที่หวนกลับมาอีกครั้ง เมื่อชั่วชีวิตหนึ่งของคนจบสมบูรณ์ จะยังมีอีกชีวิตหนึ่งเริ่มต้นขึ้น มนุษย์เราไม่อาจอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกได้ การใช้ชีวิตจะต้องเกื้อกูลกันระหว่างปัญญาชน เกษตรกร ช่างฝีมือ และพ่อค้า การดำรงอยู่จะต้องอาศัย ดิน น้ำ ไฟ ลม เป็นปัจจัยเกื้อหนุน ในธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ อาทิตย์ จันทร์ ดวงดาว ภูเขา แม่น้ำ ผืนดิน ล้วนเป็นชีวิตของพวกเรา ทุกคนจะต้องรักและทนุถนอมโลกที่พวกเราอาศัยอยู่นี้ จะต้องช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกนี้ เพราะพวกเขาล้วนเคยเป็นผู้ให้ ผู้ที่ช่วยเหลือเราต่างมีบุญคุณกับพวกเรา ชีวิตหนึ่งของอาตมา ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับการทดสอบรูปแบบต่างๆ จากยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่อาตมารู้สึกว่าชีวิตเป็นสุขยิ่งนัก เพลิดเพลินกับความทุกข์ยาก ความยากจน การต่อสู้ และความว่างเปล่า อาตมาได้สัมผัสกับธาตุสี่ต่างมี อาตมารู้สึกว่าชีวิตนั้นดอกไม้บานสี่ฤดู สิ่งที่พระพุทธองค์และสานุศิษย์ให้แก่อาตมานั้นมากมายเหลือเกิน ถึงแม้จะออกบวช กำหนดไว้แล้วว่าจะเสียสละการเสพสุข แต่ในความเป็นจริง ตัวอาตมานั้นได้ดื่มด่ำกับความสุขอันอัศจรรย์จากการเสียสละ อาตมารู้สึกว่าปีติจากการบำเพ็ญฌานคือการเสพสุขอันไม่หมดสิ้น